ก็ผม ทนายชัยวุฒิราษฎรนิยมนะครับ วันนี้ ก็ร่วมกับทีมศิษย์โสธรนะครับ จะมาร่วมจัดงานแข่งขัน เรือขนาดเล็กนะครับ เรือเครื่องยนต์ขนาดเล็ก เพื่อที่จะหาเงินรายได้นะครับ ให้กับให้กับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบางปลาของเรานะครับ ผมมองว่าณวันนี้นะครับ เด็กนักเรียนแล้วก็ คุณครูนะครับในโรงเรียน ในพื้นที่ของเราเนี่ยกำลังขาดแคลนนะครับ ก็เลยอยากจะ ให้ให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่จะ สนับสนุนก็ยินดีนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดในการที่ว่า เราจะจัดรุ่นไหนกฎกติกายังไงเนี่ย ก็จะต้องขอให้คุณจรัญนะครับ คุณจรัญเป็นคนชี้แจงกับพวกเรานะครับ
รุ่นหนึ่งเรือสองตอน บี ที เก้าเสื้อเดิมอ่างเดิมฝาเดิมห้ามปาดขบูเดิมใส่ถัง นะครับ แล้วก็รุ่นที่สองเรือกระบะ บี ที เก้ารูเปิดเสื้อเดิมฝาเดิม ขบูไม่จำกัดท่อกระป๋องโรงงาน แล้วก็รุ่นที่สามเรือกระบะ เสื้อเดิมอ่างเดิมตับเดิมครับเป็นเรือกระโดด แล้วก็รุ่นที่สี่ หกจุดห้า เรือกระบะ ตับเดิมไฟเดิม วาล์วแต่งได้น้ำมันออกเทน มีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ น้ำหนัก คนขับก็ประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบห้าโลนะครับรายละเอียดมีคร่าวๆดังนี้ครับเดี๋ยวติดตามในเพจได้ครับ
ถ้าต้องการรายละเอียดเนี่ยบางปลา Station นะครับ ทีมของศิษย์โสธรเพจสนทนาเรือซิ่งนะครับก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าในน้ำนะครับ ผมได้ประสานงานกับโรงพักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเจ้าหน้าที่เข้ามาเพื่อ ดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน แล้วก็ อาสาร่วมกตัญญูนะครับ เพื่อขอกู้ภัยทางน้ำนะครับ เข้ามาดูแลกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ ส่วนท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะแวะชมได้นะครับ ที่จอดรถก็มีจัดไปให้แล้วล่ะแต่วันอาทิตย์นะครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ขอย้ำอีกนิดนึงก็คือว่า รายได้นะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมอบให้กับโรงเรียนในตำบลบางปลานะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชน ขอบคุณผู้ให้กำลังใจพวกเรานะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจบางปลา Station นะครับ ขออนุญาตปิดการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ